อู้หนามาแห้งครับ เบาดีกว่า มันรุดหรือว่า ว้าว <laughs> โอ้ โอ้ยคุณหยัง ไม่ใช่เบิดป่า ไม่โดนเลย ไปไว้ดิ โอ้ คือมิดคือหมอย มันอยู่นอกหรือมันอยู่ในนี่ป่ะ อยู่เบิดหมองนอก
บ่ยามหลังนี่นะ บ่ถึง
รอบคุณจันทร์
จัน
ขึ้นแห้งเลย ขึ้นจะขึ้นคักขึ้นแน่เว้ย ลงมาเลือเสียใส่เนาะแต่ของขันมาใส่เครือนายดิ เรียบร้อยวะแนมหาเรือขนาดสวยเอาเครือสวยนำมา จมคักๆแบบนี้ รีบเหมือน เอ้ย ใส่เบ็ดที่ว่าถือง่ายดิ
บ่
เนี่ยไปกิน
ลาบเลย
กาแล้วบ่
เออไอ้จ้อยได้อยู่ได้เพิ่นเอิ้นไปอ่างอยู่
อ๋อ
ปลา10เท่าใดตัวนี่แหละ
โอ้ปรากฏบ่
เออปลากดเหลืองกับซ้ำปลาจีนเป็นหยังนี่แหละ
โอ้ยแค่นั้นแหละ
เออแต่ว่าตัวใหญ่ซ้ำแขนก็ได้ตัวหนึงอยู่
เออ ทำเขารอบกว่านี้บ่จัก
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นคือดอก
รุ่นรอบรุ่นรอบ เอาคือบัวลงระบาด เอาไปแม่หายัง ปลาอยากเข้าเลยยี่นี่
เอาของเขาคือเขาฟังคือ
<laughs> มาเครื่องได้
โอ้ กินมันกองยาทางกอง เชื่ออยู่ใกล้ๆเพื่อขับฟัง
อ๋อ อุ้ย เรียนสางออกใช่ไหมนี่เอ้า วันนี้เนี่ยของข่อยแห้งปุกกว่านี้ <laughs> เดินมาเขาเสีย
ถ้าคนสิมาถึงเห็นตัวสิ ไป ง่ายที่สุดว่า
ครับ เหลือ แรงนี้บ่เห็นได้เลยดิ น้ำขึ้นเร็ว น้ำมาแบบงงๆลมเสียไข่อยู่เว้ย เออ บ่ต้องหลัง เออ อาดลม ที่ดึงอัดเขาอีกแล้วดังนี้ก็ได้ โอ้ยังอยู่ ไปกันเลย ดึงขึ้นต้นไปเลย ยามก่อนค่อยย้าย ไป กันต่อครับผม หลังที่เป็นหลังที่เก่าเลยวะนี่ มันเห็นพ่อโตอยู่ ครับเชือก มาแรง ขึ้นแล้วของรักก่อนหนึ่ง ตัวดีมันยังเจ็บ มันป่าวะ กินมา เดี๋ยวหาย โอ้โหน่ะเจ้า <laughs> ไอ้ไว้ดิ โดนบ่
บ่ ท่านนี้แนวมัน
นี่ อยู่ดอกเว้ย <laughs> แงนอยู่แงนอยู่ดิแงนอยู่ แงนอยู่ได้อยู่ ถ้ามังผูกหายเลย แต่ก่อนที่มีเบ็ดหัวหน้าซอได้อยู่นี่ อันเสือกเพิ่นเห็นนะ
พูดแล้ว
พูดแล้วบ่
พูดแล้วพูดได้เสือกนะ
เออ
พูดไปแล้ว
อยู่ทางใต้ อ้าวคืออันนี้คือไปแนวนี้ เออ โอ้คือยาวใช่ปะ โอ้มึงดูตัวเลี่ยนะ โอ้ย เศร้าเลี่ยเลยดิ มันอยู่นอกมันอยู่ในป่าจังวะ เอ้าเป็นรุดอีกแล้ว โอ้ยฟ้าว ฟ้าว อีกตัวเราได้เพิ่นนี่ข้างในหม้อเนี่ย
ไปทะเลหาปูหาปลาเถอะ
เอา พ่อไอ้นี่เดี๋ยวบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยอยู่ไหน
โอ้ได้จักตัวเลย
บ่มี ตัวหนึ่งกันข้างนอกเรากัน ลงน้ำ มาเจียไว้เฮ็ดเนี่ยยกขึ้นบรรลุลงจาก อยู่นอกมันได้ดี เอาดู
เอาในจาน
เออ อ้าวคือไปว่ามาทาน อะไรไหม มีให้ออกแห้งอยู่ ที่มาอยู่ที่ โอ้ย